กลับเข้าสู่ช่วงของตีท้ายครัวโดยเล็กโชติวันนะครับสัปดาห์นี้แขกรับเชิญของเรามีเรื่องราวชีวิตที่น่าสนใจครับเพราะว่าผ่านโรคร้ายอย่างมะเร็งมาได้นะครับมะเร็งนี่พูดถึงใครก็ไม่อยากเป็นครับแต่เป็นแล้วเนี่ยทำยังไงถึงจะหายได้นี่คือสิ่งสำคัญซึ่งต้องอาศัยปัจจัยหลายอย่างที่จะทำให้ร่างกายผ่านพ้นวิกฤตในช่วงนั้นมาได้แขกรับเชิญของเราในวันนี้มีเรื่องราวที่น่าสนใจติดตามกับคุณเล็กโชติวันในช่วงของตีท้ายครัวครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้ตีท้ายครัวนะครับผมชวนคุณผู้ชมมาเยี่ยมบ้านของคุณป้าท่านหนึ่งซึ่งคุณป้าท่านนี้ท่านเคยป่วยเป็นมะเร็ง ทุกวันนี้คือเราอาจจะให้คำตอบในเรื่องของการป่วยเป็นมะเร็งของคุณป้าไม่ได้ว่าคุณป้าหายแล้วหรือยังแต่ว่าทุกวันนี้คุณป้าสามารถจะมีชีวิตเป็นปกติสุขแล้วก็แข็งแรงสมบูรณ์ดี แต่ว่าเรื่องราวของมะเร็งนั้นคุณป้าสามารถอยู่ร่วมกับมันได้อย่างไรวันนี้การตีท้ายครัวของเราจะเป็นการมาเล่าสู่กันฟังในเรื่องราวของวิธีการใช้ชีวิตอย่างเป็นผาสุกกับการดูแลสุขภาพแล้วก็อยู่ร่วมกับมะเร็งได้อย่างมีความสุขครับสวัสดีครับคุณป้าครับสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีค่ะ
นี่ก็คือคุณป้าชมนะครับชื่อป้าชมแถมมีเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็ป้าชมเนี่ยเคยป่วยเป็นมะเร็งมาก่อน
ใช่ค่ะ
ทุกวันนี้คุณป้าอายุเท่าไหร่แล้วนะครับขออีกทีหนึ่ง
62ค่ะ
62แล้วนะครับ
ค่ะ
เมื่อสัก4 ปีที่แล้วได้ไหม 4-5 ปีก่อน
2555ที่ผ่าตัดนะ
2555 ที่ผ่าตัด
จ้ะ
ก็ประมาณสัก4 ปี
วันที่27 มีนา
27 มีนาไปผ่าตัดมะเร็งมา
ค่ะ ไปผ่าตัดจ้ะ
ก่อนที่จะไปถึงเรื่องราวของการผ่าตัดมะเร็งมา
จ้ะ
คุณป้าป่วยเป็นมะเร็งเนี่ย ตอนนั้นป่วยเพราะอะไรคุณป้ารู้ไหม เป็นมะเร็งอะไรก่อน
ก็ เป็นก้อนเนื้อในท้อง
เป็นก้อนเนื้อในท้อง
ค่ะ
คลำ ใช้ชีวิตอยู่วันวันหนึ่งแล้วก็คลำดูแล้วเจออย่างนี้หรอหรือยังไง
ไปอัลตราซาวด์
เป็นอัลตราซาวด์
ค่ะ
แล้วก่อนที่ไปอัลตราซาวด์คุณป้าทำไม มีเหตุอะไรเกิดขึ้นป้าถึงได้ต้องไปอัลตราซาวด์มา
มันก็ เจ็บๆเสียวๆตั้มท้องน้อยอย่างเนี้ย
เจ็บๆเสียวๆตามท้องน้อย
ค่ะค่ะ
มันผิดปกติใช่ไหม
มันผิดปกติค่ะ
ก็เลยไปหาคุณหมอคุณหมอก็ให้อัลตราซาวด์
ค่ะ ค่ะ
ก็เจอก้อนเนื้อ
เจอก้อนเนื้อ
ตอนนั้นคุณหมอได้บอกหรือยังครับว่าก้อนเนื้อเนี้ยเป็นก้อนเนื้อแบบไหนเป็นมะเร็งหรือเปล่าหรือว่ายังไง
ยังไม่รู้ค่ะ
ยังไม่รู้
ค่ะให้ไปผ่าเอาออกอย่างเดียวค่ะ
ให้ผ่าออกอย่างเดียว
ค่ะ
ตอนนั้นที่ไปตรวจนี่คือก็อยู่ที่เพชรบุรีเนี่ยเนาะ
ค่ะ
ก็ไปหาคุณหมอ
ค่ะ
ไปผ่าตัดออกที่ไหน
ที่โรงพยาบาลพระจอมเกล้าค่ะ
ที่โรงพยาบาลพระจอมเกล้า
ค่ะ
แล้วเขาได้บอกไหมครับว่าคุณป้าเป็นอะไร
เขาก็บอกว่าเป็นมะเร็งรังไข่ขั้นที่3ค่ะ
ตอนก่อนที่คุณป้าก่อนที่จะไปผ่าตัด ครั้งเนี้ยนะครั้งแรกเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
อาการ ความเจ็บป่วยที่มันเกิดกับคุณป้ามันเป็นยังไงบ้างครับ
ไม่เป็นอะไรปกติ
ไม่เป็นอะไรเลยปกติแต่ว่ามีอาการเจ็บปวดที่ท้อง
ไม่เป็นอะไรเลย ค่ะค่ะ
ปวดเสียวๆเนี่ยนะ
ค่ะ
ปวดมากไหมครับ
ไม่มากค่ะก็ถ้าทำงานตามปกติขายของอยู่ร้านฉ่ำมันอะตอนที่
ไม่มาก อาชีพตอนนั้นคุณป้าทำอะไร
ขายของร้านฉ่ำนะจ๊ะ
ขายของชำเนี่ยนะ
เอา จ้ะร้านเนี่ย
ครับ ก็เดินออกไปข้างหน้าบ้านเนี่ยไม่กี่สิบเมตร
จ้ะ เนี่ยร้านนี้แหละ แล้วก็พอผ่าแล้วก็เลยเลิกน้องสาวนี่ให้เลิก
ครับ
ก็
แต่ว่าก่อนที่จะไปผ่าตัดนั่นคือเรามีอาการปวดเสียวในท้องมันผิดปกติก็เลยไปหาหมอ
ค่ะ
หมอตรวจอัลตราซาวด์
ค่ะ
เห็นว่ามันเป็นก้อนเนื้อ
ค่ะ
ก็เลยไปผ่าตัดออก
ค่ะ
พอผ่าตัดออกแล้วมันหายไหมครับอาการที่ว่า
มันก็หาย
แล้วตอนนั้นคุณป้ารักษาตัวยังไง
ก็ไปให้เคมีบำบัดอยู่6 ครั้ง
อ๋อก่อนผ่าตัดนี่คือต้องไปให้เคมีบำบัดก่อน
ผ่าตัดแล้วค่ะ
อ๋อผ่าตัดแล้ว
จ้ะไปให้เคมีบำบัดทีหลัง
เอ้าทำไมต้องไปให้เคมีบำบัดต่ออีกอ่ะ
ไม่รู้ก็ฆ่าเชื้อไอ้มะเร็งนั่น
อ๋อคือผ่าออกมาแล้วคุณหมอเขาบอกเป็นมะเร็ง
ค่ะ
ก็เลยต้องให้เคมีบำบัดเพิ่มเติม
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ก็ไปฆ่ามะเร็งเนี่ย
มะเร็งรังไข่
ใช่ค่ะ อืม
อยู่บ้านนอกบ้านนาแบบนี้แล้วอยู่ดีๆต้องเข้าไปผ่าตัดมันก็น่ากลัวเนาะ
โหย <laughs> กลัวสุดๆธรรมดาก็กลัวอยู่แล้วอะ
กลัวสุดๆ
ขนาดว่าเป็นอะไรนิดหน่อยยอมตายไม่ยอมผ่าตัดอะ
<laughs> ยอมตายไม่ยอมผ่าตัดเลยแต่ก็ผ่าไปแล้ว
ไม่ยอมผ่าตัด ก็พาออกไปแล้ว
อืม
หมอ
ก้อนใหญ่ไหมครับตอนที่ผ่าออกมาตอนนั้น
เขาก็ว่ากี่เซนไม่รู้ลืมจีแป๋ว
กะขนาดได้ไหม
ไม่ถูกอะ
กะไม่ถูกเลย
เนี่ย
คือเราก็ไม่ได้ไปเห็นก้อนเนื้อนั้นด้วย
ใช่ค่ะ
แต่คุณหมอก็บอกว่าเป็นมะเร็ง
ก็หมอบอกว่ามีคิวว่างอยู่เดือนมกรานะ
ครับ
เดือนมกราปี55นั่นแหละ บอกหมอจะไม่เอาแล้วฉันไม่ยอม
ไม่ยอมผ่าตัดแล้ว
ผ่าตัดจะเอาที่หมอนัดมาวันที่
ที่บอกไม่ยอมผ่าตัดนี่คือผ่าตัดครั้งที่สอง
20 ไม่ใช่อะครั้งแรก
ครั้งแรก
หมอมีคิวให้ก่อนน่ะ ไม่ยอมเอา
ไม่ยอมเอา
ไม่ยอมเอายังกลัวอยู่
อ๋อยังกลัวอยู่
ยังทำใจไม่ได้
อ๋อคือมกรา55ใช่ไหม
ใช่อ่ะ
ครับ
แล้วก็ คิวจริงมันวันที่27 มีนา55
27 มีนา55
ใช่ค่ะ รอเอาคิว <laughs> ไม่ยอม
รอเอาคิวก็ยังไม่อยากผ่า
ไม่ยังไม่อยากผ่าก็ทำใจคนปี ตอนเข้าไป หมอนัดผ่าบ่ายโมง อยู่บนตึก7 ชั้นน่ะ พอหมอที่โรงพยาบาลพระจอมเกล้าอ่ะ
ที่ไหน โรงพยาบาลพระจอมเกล้า
จ้ะ อยู่ห้องพิเศษชั้น 7
ตอนที่ไปผ่าตัดครั้งแรกนี่คือยังไม่ได้ทำคีโมอะไร
อย่าง
ยังไปผ่าตัดเอาก้อนเนื้อร้ายนี่ออกก่อน
เอาไปผ่าตัดเอาก้อนเนื้อออก
ก็ไม่อยากผ่า
ไม่อยากผ่า
กลัวเนาะ
<laughs> กลัว แต่พอผ่าแล้วหมอก็บอกว่าที่บอกว่าเอา ปีกมดลูกก็หลังไข่ออกมาด้วย
เอาปีกมดลูกกำลังไข่ไปด้วย
ใช่
เขาได้ให้เหตุผลไหมครับว่าทำไมต้องเอาออกไปด้วย
เขาก็ไม่ได้บอกเขาก็บอกว่าต้องเอาไปตรวจ พอตรวจแล้วก็ไปเจอว่ามันเป็นขั้นที่3
อ๋อเหรอ
ค่ะ
เป็นขั้นที่3นี่ก็อันตรายแล้วนะ
ใช่ค่ะ
มะเร็งเนี่ยมันมี4ขั้น
ค่ะ
ขั้นที่3นี่เขาเรียกขั้นลุกลาม
ค่ะ
มันจะลามกำลังจะลามไปที่อื่น
แต่ก็ใจดีนะ ปกติมันเป็นคนที่ขี้กลัว
ครับ
กลัวอะไรต่ออะไรกลัวอะไรอย่าง
หมอเขาได้บอกไหมครับว่ามะเร็งรังไข่ที่มันเกิดขึ้นกับเราเนี่ยมันเกิดจากสาเหตุอะไร
เขาไม่ได้บอกอะ
ไม่ได้บอก
ใช่ค่ะ
แล้วก็ตัดออกไปเรียบร้อยแล้ว
จ้ะ
พอตัดออกไปเรียบร้อยเสร็จปั๊บคุณป้าก็ต้องไปรับการ ให้คีโม
เค
ใช้ไปเคมีบำบัด
มีบำบัด จ้ะ
แล้วก็ฉายแสงต่อ
ฉายแสงไม่ได้ฉายให้
ฉายแสงไม่ได้ฉายแล้ว
ใช่ค่ะให้เคมีบำบัดอย่างเดียว6 ครั้ง 6
กี่ครั้ง 6 ครั้ง
ค่ะ6 เดือน
เดือนละครั้ง
ใช่ค่ะ
ตอนให้เคมีบำบัดนี่ ก็มีอาการ
โอ้ยมีมากๆเลยกิน
นี่คุณป้าก็มีรูปมาให้ดูด้วย
จ้ะ
ให้ดูรูปแรกก่อนคุณป้าเอามาอวดพวกเราให้ดูนะครับตอนที่อันนี้คือรูป ก่อนที่จะ
ก่อนที่จะผ่า
ผ่า
จ้ะก่อนให้เคมี
นะครับ ก่อนให้เคมีบำบัด
ค่ะ
ก็สังเกตว่า ยังผมเผ้าเต็มหัว
ใช่ค่ะ
ครับ ก็ อันนี้ถัดมา ที่สาเหตุที่ต้องเอาบัตรประชาชนของคุณป้ามาให้ชมเพราะว่าคุณป้าไม่ได้มีบันทึกในเรื่องของภาพถ่าย การให้เคมีบำบัดก็จะเห็นว่าอีกครั้งหนึ่งที่คุณป้าไปทำบัตร หลังจากที่ให้เคมีแล้ว
จ้ะ1 ครั้ง
1 ครั้งเอง
จ้ะ
ผมหายหมดเลย
หมดเลย ตอนแรกผมอันเนี้ยผมยาว
ครับ
พอไปให้มาก็เอามือสาวอันเนี้ยก็หลุดมัน เป็นกองเลย
แค่สาวไปนี่หลุดเลย
ค่ะ หลุดจน ไม่มีอ่ะ
แล้วผลข้างเคียงอื่นๆนะครับคุณป้ามีไหม
ไม่มี
ที่มันเกิดขึ้นกับตัวเรานอกจากผมร่วง มีอาการอาเจียนแพ้เจ็บปวดอะไรอย่างนี้
ไม่มีไม่ มีเลย
ไม่มีเลย
จ้ะ
มีแต่ผมร่วงอย่างเดียว
มีผมร่วงอย่างเดียว
ตอนให้เคมีก็ไม่ได้เจ็บปวดอะไร
มัน ตอนที่ให้ใหม่ๆก็ทรมานนะ
อาการทรมานตรงนั้นมันเป็นยังไงบ้างคุณป้า
โอ้ มันนอนไม่หลับมันปวดมันเมื่อย ได้กินน้ำมันก็ทอดปลานี่ก็เหม็น
ให้เคมีเสร็จปุ๊บก็กลับมานอนบ้านเลยเหรอ
กลับมานอนบ้านเลย นอนเตียงนี่แหละ
ก็คือการให้เคมีบำบัดเนี่ยเราไม่จำเป็นที่จะต้องพักอยู่ที่โรงพยาบาลใช่ไหมคุณป้า
ใช่ค่ะ
อืมแต่
พอถึงเดือนก็ไปให้
ไปรับเคมีแล้วก็กลับบ้านได้เลย
ไปรับเคก็กลับบ้าน
อืม
เสียงกระดิ่งวัวเนี่ยนะต้องบอกให้หลานเอาไปเอาออกอะ มันนอนไม่หลับอะ
อืม
มันดังกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง
มันทุกอย่างมันรำคาญไปหมด
มันรำคาญไปหมด
อืม
มานั่งขำหมอนเอ๊ะหมอนของเรามันเป็นอะไรวันนุ่นอยู่ทุกวันวันนี้ทำไมมันน้อย
อืม
ทรมาน
อืม ทรมานหมดทุกอย่างเลย
ทุกอย่าง
เสยผมไปผมหลุดติดมือมา
หลุด
กี่วันเนี่ยหมดหัว
ก็หลายวัน10 กว่าวัน
อืมในระหว่างที่ให้เคมีบำบัดเนี่ย ผมไม่ขึ้นเลย
พออีกหลายวันมันก็แล้วมันก็ขึ้น
อ๋อเหรอ
มันก็ขึ้นพอเราไปให้ใหม่มันก็ร่วง
อ๋อให้ใหม่ก็ร่วงอีก
มันก็ร่วงอยู่พอนั้นแหละเนี่ยพอให้ใหม่มันก็ร่วงอีกพอหลายๆวันมันก็ขึ้น
อืม
แต่พอ ครั้งสุดท้ายมันก็ขึ้นหยิกสวยเลย
ครั้งสุดท้ายนี่คือผ่านครั้งที่6ไปแล้ว
ครั้งที่6ไปแล้ว
อ่ะพอไปถึงครั้งที่6ปุ๊บเห็นคุณป้าเล่าให้ฟังคร่าวๆว่าคุณหมอจะให้ผ่าตัดอีก
นะ ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ตอนนั้นคุณหมอทำไมถึงต้องให้เราผ่าตัดอีก
เขาบอกว่ามันเหลือปากมดลูกเผื่อเชื้อมันจะลามไปที่ปากมดลูกอะ
เผื่อเฉยๆแต่ยังไม่ลามลามหรือยังก็ไม่รู้ด้วย
เผื่อเฉยๆไม่รู้ไม่คงไม่มั้งก็ไปเอ็กซเรย์อัลตราซาวด์อยู่อะ
อืม อืม อืมก็ยังไม่ออกยังไม่เจอ
เอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ ยังไม่เจอ
อืมว่า
เขาทำเพื่อไว้ก่อนเพราะว่า <laughs>
เนี่ยนะการแพทย์ประเทศไทยเออคือจะมองว่ามันจะเป็นเรื่องดีผมว่ามันก็ดี
จ้ะ
นะ คือมันเหมือนกับเราป้องกันเอาไว้ไม่ให้มันลามไป
จ้ะ
แต่ว่าคุณป้าก็ไม่ได้ผ่า
ไม่ผ่า
เหตุผลเพราะอะไรครับ
หมอบอกว่ามันติดกับลำไส้อะถ้าเกิดลำไส้ขาดต้องเอาลำไส้ออกมาไว้ข้างนอก
อืม
กลัว
ฮะ
กลัวลำไส้
เอามาไว้นอกตัวเนี่ยนะ
ใช่ค่ะ แล้วก็ถามหมอก็หมอ
เอ้าแล้วเราจะใช้ชีวิตอยู่ยังไงล่ะ
ก็ถึงว่านะ
มีลำไส้อยู่นอก
<laughs>
อันนี้หมอเขาว่าอย่างนั้นจริงเหรอ
จริง
แล้วผมก็ไม่เคยทราบนะว่ามันมีการรักษาแบบนี้ด้วย
ๆใช่
ผ่าตัดแล้วต้อง เขาออกมาแป๊บเดียวหรือเปล่า
ไม่ออกแป๊บเดียวถามเขาก็ถามหมอบอกว่าแล้วกี่วันกี่เดือนถึงจะเอาเข้าไปได้หมอว่าไม่ต้องถาม หมอไม่ต้องถาม
ไม่รู้เลยว่าเมื่อไหร่จะได้เอาเก็บกลับเข้าไป
ไม่รู้ หม อไม่บอก
โอ้ย
บอกว่าฉันไม่เอาเลยหมอ
<laughs> ก็เป็นผมผมก็ไม่เอานะ
<laughs> จ้ะ
อืม
ยังไม่ได้เจอที่เราไม่ผ่าเลยเราก็ดีนะ
อืมคือหลังจากรับเคมีบำบัดมา6 ครั้ง
นะ
แล้วก็6 ครั้งนี้คุณหมอบอกพอแล้ว
พอแล้ว
พอแล้วแล้วก็จะให้ผ่าตัดแทน
ไม่ต้องไป ใช่
แต่คุณป้าก็ไม่ผ่า
ไม่ผ่า
เพราะกลัวแล้วเฮ้ยต้องเอาไส้ออกมาอยู่ข้างนอก
ใช่
โอ้โหเป็นผมผมก็ไม่ผ่านะ
<laughs>
ถ้าเกิดว่าอยู่ดีๆจะให้การรักษาตัวโดยการเอาไส้มาอยู่ข้างนอกเนี่ย มันไม่โอเคอ่ะ อืม ตอนที่คุณป้ารับเคมีบำบัดรักษาตัวไปไปมามาเนี่ยคุณป้าใช้ชีวิตเปลี่ยนไปไหมวิถีการใช้ชีวิตการกินการอยู่
เปลี่ยนจ้ะ
อืม
เปลี่ยนเลิกจากเนื้อสัตว์
เปลี่ยนเลย
จ้ะ
เลิกเนื้อสัตว์
จ้ะ
ทำไมอ่ะทำไมเลิกเนื้อสัตว์
เขาบอกว่าเนื้อสัตว์นี่มัน เป็น อาหารของมะเร็งอ่ะ
เขานี่ใครป้า
ก็
หมอ
หมอไม่ใช่หมอโรงพยาบาลนะ
โรงพยาบาลนะ
ของอโศก
อ๋อที่อโศกเขาบอกว่า
ใช่
เนื้อสัตว์เนี่ยมันเป็นอาหารของมะเร็ง
ใช่
ก็เลยไม่กิน
ไม่กิน
มันหมายความว่าคือช่วงที่คุณป้ารักษาตัวคุณป้าก็พยายามที่จะ หาข้อมูลในเรื่องของวิธีการดูแลรักษาตัวเองไปด้วย
ใช่
ว่าทำยังไงถึงจะหาย
กินน้ำไม่ อะไรล่ะน้ำยะนางเอายะนางมาปลูกไว้นี่ แล้วก็อะไรล่ะลูกฟักข้าว
อืม ฟักข้าวด้วย
ใช่
ฟักข้าว
ไม่ได้กิน ยาของหมอเลยอ่ะ
ไม่ได้กินยาของหมอเลย
ไม่ได้กิน
หมอก็ให้มา
หมอให้แต่ยาเพิ่มเลือดตอนที่ให้เคมีนะ
ครับ
จ้ะแค่นั้นแหละ
หมอให้ยามาซึ่งยาเพิ่มเลือดนี่กินไหม
กิน
กิน
ตอนที่ให้เคมีอ่ะ
แล้วยาอื่นๆมีปะ
ไม่มี
ไม่มี
จ้ะพอเลิกให้เคมีก็เลิกกินยานั้นมันก็กินพวกสมุนไพรตามกระปูกตามข้างๆบ้านนี่แหละ
อืม ครับ
ปลูกไว้ มียะนางมีหญ้าปักกิ่ง
อ่ะยาปักกิ่ง
หญ้าปักกิ่ง เอามาคั้นกินน้ำมันนะ
อืม
ก็อยู่เนี่ยอยู่
อืม คือเหมือนกับว่าเราเปลี่ยนวิถีชีวิตการกิน
ใช่ค่ะ
เปลี่ยนจากการกินเนื้อสัตว์ก็เลิกกินเนื้อสัตว์ไปเหมือนเป็นมังสวิรัติไปอย่างนี้
ใช่ ใช่ค่ะ
เราดีขึ้นไหม
จ้ะ
อืม
ดีขึ้น ก็ทำงานทุกวันเนี่ย
กินผักกินหญ้ากินอะไรไป
ทำนั่นนะถากหญ้าปลูกต้นไม้อะไรเนี่ย
อืมแล้วทุกวันนี้คุณหมอบอกว่าหายยัง
ก็ยังไม่ได้ไปหาหมออีกเลย
หลังจากครั้งนั้นไม่ได้ไปหาหมออีกเลย
ยังเลย
มีอาการเจ็บป่วยอะไรอีกไหม
ไม่มีเลยไม่เคยเข้าโรงพยาบาลอีกเลย
เออ
ไม่เป็นหวัดไม่ ป่วย
ไม่เจ็บไม่ป่วยเลย
ไม่
อืม ชีวิตของป้าชมทุกวันนี้กับเมื่อก่อนก่อนที่จะป่วย การกินการอยู่ การดำเนินชีวิตอะไรแตกต่างกันไหมป้า
ก็แตกต่างกันเมื่อก่อนนี่ก็ ไม่ได้ทำงาน
อืม
ขายแต่ของอย่างเดียว
ครับ
จ้ะ
ก็เป็นงานแบบนั่งนั่งเดินเดินเบา
ยัง จ้ะ จ้ะ เดี๋ยวนี้ต้องมาขุดดินต้องมาปลูกต้นไม้
ๆอืม และการกินนะเมื่อก่อนนี้คือกินเนื้อสัตว์กินอะไรปกติ
ต้อง จ้ะ
อืม อะไรที่ทุกวันนี้เราเลิกทำไปแล้วแล้วเมื่อก่อนนี้เราทำจากที่เมื่อก่อนนี้เราทำอย่างเช่นเรื่องการกินเนี้ยทุกวันนี้เรากินแต่ผัก
ใช่ค่ะ
เมื่อก่อนนี้ไม่กินเนื้อสัตว์
เมื่อก่อนจะกินเนื้อสัตว์
เมื่อก่อนนี้กินเนื้อสัตว์ทุกวันนี้ไม่กินแล้วอะไรเงี้ย
จ้ะ ไม่ได้
ก็แค่นั้นเอง
ใช่ค่ะ
แล้วคุณป้าดูแลรักษาตัวเองด้วยวิธีการ เหล่านี้คุณป้าได้ความรู้จากที่ไหนมาบ้าง
ได้มาจาก
ไปจากสันติอโศกมาที่นึง
อาจารย์ปานเทพ
อาจารย์ปานเทพ
ใช่
อาจารย์ปานเทพนี่คือคุณป้าก็ดูรายการทีวี
ใช่ค่ะจ้ะ ดูทางสดดู เคยไปดูตามอโศกอ่ะเขาจะมาทำ จะมาออกรายการสดนะ
อาจารย์ปานเทพสอนให้คุณป้าได้ทำอะไรบ้าง
ก็ให้ทำ อะไรล่ะทำดีท็อก
ทำดีท็อก
จ้ะ
ดีท็อกซ์นี่คือการล้างลำไส้
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ใช่ไหม ลำไส้ใหญ่ส่วนปลาย
จ้ะ
ก็ทำดีท็อกซ์
จ้ะแล้วก็กินชี
กินฉี่
จ้ะ
ป้ากินฉี่ด้วย
กินด้วย
กินฉี่นี่คือก็เป็นเทคนิคที่อาจารย์ปานเทพสอนน่ะเหรอหรือว่าจากที่ไหน
ก็จากอาจารย์ปานเทพด้วยจากของหมอเขียวด้วย
อ๋อจากหมอเขียวด้วย
ใช่ค่ะ
อ๋อป้าได้มาจากหลายหมอเหมือนกันนะ
จ้ะ
สันติอโศกอาจารย์ปานเทพ
จ้ะ จ้ะ
หมอเขียว
ใช่ค่ะ
แล้วคุณป้าได้อะไรมาอีกมี ผมมีกินฉี่นี่ไม่ธรรมดาเลยนะ
<laughs>
ผมเคย
ไม่เคยบอกใครกลัวกำลังเกลียด
โอ้จริงๆคนที่เขาทำ คนที่เขาปฏิวัติสุขภาพตัวเองด้วยวิธีการกินฉี่เนี่ยเยอะ ผมเคยสัมภาษณ์มาก็หลายคน
แต่ดีนะเมื่อก่อนที่ว่าให้เคมีเนี่ยตานี่จะหลายจะผ้าหมดมองคนจะไม่รู้นะห่างๆเนี่ย
อืม
หูก็จะอื้อ
ครับ
ใช้หยอดตาหยอดหู
กระฉี่เราเองเนี่ยแหละ
ชีเราเองนี่แหละ
เทคนิคการกินฉี่ของป้าทำยังไงบ้างหยอดหูหยอดตาเนี่ยป้า
จะมี
เอาตอนไหน
ข้าวตอนไม่รู้แหละชีตอนไหนไม่รู้เรากินมัน นำมาใส่
ตอนไหนก็ได้ไม่ได้ใส่ใจเวลาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อืม
มีแก้วอยู่ใบก็จะเอามารอที่ก็ อาจารย์ปาเทพว่าเอาไว้3 ชั่วโมงมันจะเป็นด่าง
อืม
ก็เอาเก็บไว้
คือถ้าเกิดทิ้งไว้ก่อน3 ชั่วโมงใช่ไหมมันจะเป็นด่าง
จะให้เลย3 ชั่วโมงไป
อืม
จะเป็นด่าง
ถึงจะใช้ได้
ใช้ได้
อืม พอทิ้งไว้3 ชั่วโมงแล้วคุณป้าเอาฉี่ตรงนั้นมาทำอะไรบ้าง
เอามาดื่มจ้ะ
กินก่อน เยอะไหม
เป๊กหนึ่ง
เป๊กหนึ่ง
แล้วพอฉี่ใหม่ก็ไปรอมาอีกก็เอาวางไว้พอมาฉี่อีกก็กินไปเรื่อยๆแบบนี้ทั้งวัน
อืม อืม อืม
อยู่บ้านกินทั้งวัน
กินแทนน้ำเลย
น้ำก็กิน
น้ำก็ดื่มด้วย
จ้ะ
อืม แล้วหยอดตาเนี่ยใช้ยังไง
ก็ พอเวลาอาบน้ำใช้มือล้อ
อ๋อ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 
มือล้อแล้วก็มา
อ๋ออ๋อ
นะ
อืม
เวลาโยถูก็ใส่แก้วแล้วก็เอาคัตเตอร์บัต จุ่มไป
อืมอืมอืมอ๋อหยอดหูก็ใช้เช็ดหูได้ด้วย
ได้
อืม
พอเช็ดมันจะโล่ง
ได้ยินชัดเลย
ได้ยิน
เออ คือของแบบนี้มันฟังดูเหมือนน่ารังเกียจเนาะได้ยินตอนแรกมันก็แบบว้ายกินฉี่ตัวเอง
เธอจะกินได้ก็ปนเหมือนกัน
มีไง เหรอ
จ้ะ คนที่เขาพาไปหาหมอนี่แหละเขาบังคับให้กิน
อ๋อเหรอคือเขาก็หาข้อมูลมาให้เผื่อเราด้วย
ครับ จะ ไปหาเอาหนังสือมาให้ดูมาให้อ่านเอา อะไรของอาจารย์ปานเทพนั่นแหละมาเปิดให้ดู
หลักสูตรของอาจารย์ปานเทพนี่คุณป้าได้ทำอะไรไปบ้างเมื่อกี้เห็นบอกว่ามีล้างพิษตับมีอะไรนะดีท็อกซ์ มีกินฉี่ล้างพิษตับนี่คุณป้าก็ทำเอง
ทำเอง
ทำเองได้เลย
ทำเองได้เลยทำมาก่อน
ทำมาก่อนด้วย ดีไหมล้างพิษตับนี่กับตัวคุณป้าเอง
จ้ะ ดีจ้ะ
มันให้ผลยังไงบ้าง
ตอนที่ไปให้เคมีนะท้องจะผูกมากมากเลยอะขนาดต้องเอามือไปขยุกให้มันออกอะที่ก้นอะ จนก้นเจ็บไปหมดเลยอะ
อืม อืม
ก็นึกในใจเรานี่พ้นตายไม่แน่
อย่างที่บอกนะครับมะเร็งเป็นโรคร้ายที่ไม่มีใครอยากเป็นครับแต่สิ่งสำคัญคือเมื่อเป็นมะเร็งแล้วจะทำอย่างไรให้หายครับนี่คือความเชื่อที่เรามักจะ ฟังหรือว่าหาแนวทางต่างๆนะครับป้าชมก็เป็นหนึ่งในนั้นที่จะไปหาเอาตามที่ใครบอกมาว่าทำให้หายก็หายครับแต่สิ่งสำคัญนี่อาจจะเป็นส่วนหนึ่งนะครับที่ทำให้ป้าชมนั้นผ่านพ้นช่วงนั้นมาได้อีกสิ่งหนึ่งที่อยากจะนำเสนอให้คุณผู้ชมได้ทราบต่อก็คือกำลังใจครับนี่คือสิ่งสำคัญมากไม่มีใครให้กำลังใจตัวเราได้ดีเท่ากับตัวเราเองนะครับ นี่คือเรื่องราวของตีท้ายครัวในสัปดาห์นี้ซึ่งป้าชมยังมีเรื่องราวที่อยากจะให้เราได้ไปตีท้ายครัวกันต่อคุณผู้ชมอย่าลืมติดตามในสัปดาห์หน้านะครับ เดี๋ยวเราพักกันก่อนสักครู่คุณผู้ชมครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาเอ็กซเรย์สุขภาพกันบ้างครับ